ผมจะถอนฟ้องบัว เราสองคนจะได้ร่วมกันดูแลลูกต่อไป ลูกจะได้อยู่กับคุณ ผมแค่ ขอให้ลูกไปอยู่กับผมช่วงเวลาที่ปิดเทอมได้ไหม
ถ้าลูกอยากไปหาคุณ บัวจะให้ไปค่ะ จะเป็นช่วงปิดเทอมหรือว่าวันหยุดตอนไหนก็ได้ที่เขาว่าง
แม่ น็อตพูดอะไร ให้พ่อกับแม่ไม่สบายใจหรือเปล่าครับ
ไม่เลยลูก ไม่มีเลย เราไม่ต้องคิดมากนะลูก ลูกไม่ได้ทำอะไรผิด แม่ซะอีก แม่ขอโทษนะลูก ที่ทำให้ลูกต้องมาเจออะไรแบบนี้
พ่อก็ด้วยนะครับ พ่อขอโทษนะครับลูก ที่ทำให้น้องต้องอึดอัด
นุชจะได้สิ่งที่นุชเลือก นุชจะยังมีทั้งพ่อ และแม่ พ่อเขายอมให้นุชมาอยู่กับแม่แล้วนะ
แล้วเมื่อไหร่ที่นชอยากเจอพ่อ ไม่ว่าจะเป็นตอนปิดเทอม หรือว่าตอนไหนที่นชอยากเจอ นชก็ขอแม่ได้เลยนะลูก พ่อจะรีบไปรับเลย